เจตนาร้ายหนึ่งในซีรีส์นักสืบคางะเคียวอิจิโร่ของอาจารย์เคโงะเป็นนิยายนักสืบที่ได้ชื่อว่ามีวิธีการเล่าเรื่องแปลกใหม่ และพลิกความคาดหมายจนหน้าสุดท้าย เรื่องเริ่มจากนักเขียนชื่อดังฮิดากะและเพื่อนรักของเขาคุณโนโนกุชิ นัดเจอกันเพื่อคุยธุระสำคัญ ก่อนที่ฮิดากะและภรรยาจะย้ายไปอยู่ที่แคนาดา หลังจากล่ำลากันไปไม่นาน เย็นวันนั้นฮิดากะก็โทรตามโนโนกุชิให้มาหา น้ำเสียงของเขาคล้ายมีเรื่องอะไรบางอย่าง เมื่อโนโนกุชิไปหาก็พบว่าบ้านปิดไฟมืด และอีกไม่นานต่อมาเมื่อตามภรรยาของฮิดากะ ซึ่งอยู่ที่โรงแรมให้มาเปิดบ้านให้ ทั้งคู่ก็พบกับฮิดากะที่นอนเป็นศพอยู่ในห้องทำงาน เรื่องย่ออาจจะดูเหมือนนิยายนักสืบทั่วไป แต่เล่มนี้มาแปลกครับ เพราะนักสืบคางะจับคนร้ายได้ตั้งแต่ต้นเรื่องเลย คือทำให้เราคนอ่านงงมากว่าแบบอ้าวแล้วกูจะอ่านอะไรต่อวะเนี่ยอีกตั้งแบบเป็นร้อยกว่าหน้า แต่เรื่องมันไม่ใช่แค่นั้นครับ เป็นยังไงมาดูกัน เล่มนี้ผู้เขียนหรืออาจารย์เคโงะใช้วิธีเขียนโดยการสลับกันระหว่างบันทึกของผู้ต้องสงสัย บันทึกของฆาตกร และบันทึกการสืบสวนของนักสืบคางะ ซึ่งหลังจากจับคนร้ายได้แล้ว นักสืบคางะยังไม่พอใจกับคำสารภาพของคนร้าย ที่มันมีอะไรแหม่งๆตังหงิดตังหงิดในใจ จึงได้สืบสวนเพิ่มเติม แล้วตอนที่สืบสวนเพิ่มเติมนี่แหละครับ ที่เป็นความสนุกของเล่มนี้เลย เมื่อความจริงค่อยๆเปิดเผยออกมา ความจริงแบบที่เรียกว่า อย่าไปเดาเลยครับ เสียเวลาเปล่า เดาผิดตามไม่ทันตลอดตลอด อารมณ์ของหนังสือเล่มนี้จะไม่ได้หวือหวาเหมือนนิยายนักสืบแบบที่แอคชั่นนะครับหรือฆาตกรรมดุเดือด แต่ว่าจะเป็นแนวสู้กันด้วยสมอง เชือดเฉือนกันด้วยมันสมองมากกว่า แล้วก็จัดว่าเป็นเล่มที่ฆาตกรวางแผนได้อลังการงานสร้างสุดๆ นอกจากฆาตกรแล้วตัวนักสืบคางะเอง ก็ฉลาดสุดๆเหมือนกัน คือแบบเป็นคนที่เก็บรายละเอียดแบบยิบยิบยิบจนเราคิดไม่ถึงแบบยิบยิบแบบเฮ้ยจะยิบไปไหนคือแบบยิบชนิดที่เราอ่านต้องอ่านแล้วแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ดังนั้นไปลองซะหน่อยนะครับทุกคนหนังสือบางๆ ไม่หนามากอ่านง่ายๆ สนุกสนุกแล้วก็เหมือนกับทุกครั้งครับ หวังว่ารีวิวนี้จะช่วยตัดสินใจได้ เพราะว่าหนังสือทุกเล่มไม่ได้เหมาะกับทุกคน ถ้าเลือกหนังสือเล่มที่เหมาะได้ เราก็จะอ่านอย่างมีความสุขพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ